สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะและหนังในวันนี้นะคะที่พี่นุ้ยจะพูดถึงมาเป็นแนวของผีค่ะ หนังเรื่องนั้นก็คือ Prey for the Devil ค่ะ Prey for the Devil นะคะ ขอบอกก่อนว่าหนังเรื่องนี้พี่นุ้ยค่อนข้างชอบนะคะ เพราะว่ามันแสดงให้เห็นถึง exorcism หรือว่าพิธีไล่ผีนะคะ แล้วก็แบบให้ประสบการณ์ในหลาย ๆ เคสเนาะแต่ เรื่องเรื่องนี้ค่ะเขาให้มุมมองของการไล่ผีจากตัวนางเอกที่มันแตกต่างออกไป เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาไล่ผีเนี่ยเขาก็จะแบบไปโฟกัสที่ตัวแบบเฮ้ยเราก็จะไล่ปีศาจให้มันออกไปใช่ปะแต่ตัวนางเอกอะเขามีความเชื่อใหม่ค่ะเขาบอกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วไล่ผีเราไม่ต้องไปโฟกัสที่ปีศาจแต่เราต้องโฟกัสที่ will power ของคนที่ถูกสิง will power หมายความว่า will เนี่ยมันคือความตั้งใจไงก็คือแบบพลังใจของคนที่ถูกสิงอะว่าเฮ้ยคุณต้องตระหนักในคุณค่าของความเป็นมนุษย์เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าถ้าคุณตระหนักในคุณค่าของตัวเอง ตระหนักว่าพระเจ้ารักคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะสามารถที่จะต่อสู้แล้วก็แบบหลุดพ้นออกมาจากปีศาจนั้นได้นะคะอ่ะเรื่องนี้ไปติดตามชมกันพี่นุ้ยขอบอกว่าพี่นุ้ยชอบนะอ่ะและพบกับพี่นุ้ยได้ใหม่ในอังกฤษติดหนังนะคะ